สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะกับ เอฟ ซี พี่เคสนะคะ
เหนือเจ้าละ ยังมามานั่งตักเอา
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
จ้าสันมีคนอยากนั่งตักพี่ค่ะคุณอยากนั่งตักเอื่อย
โดเรมอน
เอ้ย
นั่น หยุด
มีคนอยากนั่งตักพี่ด้วยค่ะ
เอา ว่าคิดเด้อ
หนูหนูถือลมได้ลูก เด้อนางเด้อกะเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงตึงโอ
ตึงแต่เข้ามาให้ไหนตึงคนน่ะเอ้ย
้
เอา โอ้ยเอา
เอานั่งลูกนั่งตักโอ้มีคนอยากนั่งตักพี่ด้วยแหละ
เอาเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน เบิ่งน้ำกัน เบิ่งอย่ากดมั่ว
พี่หนูเมื่อไปเฮ็ดหยังกินนมแมลงเนาะ
โอ้ no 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 เอา เอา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 ยืน
โทรศัพท์เบื่อรุดมือเด้อ
เอาขอขอ ขอหน่อยค่ะ ขอหน่อย โอ้ย ขอหน่อยค่ะ เออ มาขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะเฮ้ย
<laughs> หลุดมือเด้
ขอหน่อยค่ะ โอ้ยกดถ่ายวิดีโอเอ้า
นี่ โอ้ย
กดเป็นค่ะ ใส่มาเบิ่งน้ำไง เบิ่งน้ำไงมา เบิ่งน้ำไง ถือเป็นตะเฮียค่ะโอ้ย
หนูเอ้ยนาริตา
โอ้ยกดถ่ายคลิปเลย
เอาถ่ายพี่เคสถ่ายพี่เคสเด้อถ่ายคลิปให้พี่เคส
โอ้ยเดี๋ยวมันยกสูง จะ ว้า โอ้ยเอาถ่ายบนมาเนี่ย
เออลูกเออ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 
เบิ่งน้ำกันเนี่ย
เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
ป้าถ่ายเสียงคลิปเหมือนเดียว
เออลงให้น้องเนี่ย ฝีมือนาริตาถ่ายคลิปเป็นยังไงคะ ดูได้ไหมคะ มันดูได้ไหมล่ะลูก
อ่า
ฮาปาฮาปาฮาปาโอ้พี่เคสว่าโอ้พี่เคสคือว่าให้น้องพี่เคสโอ้นั่งตักลูกนั่งตักนั่งตักพี่เร็วนั่งลงนั่งลง นั่งลงค่ะนั่งลงหนู
โอ้ย
นาริตานั่งลงค่ะพี่เคสจะได้เครื่องใหม่เด้
ฮะ ตายละ เอา
ยังละหนู
น้องก็ไปหายไป ไอ้กดโทษเสย น้องกดโทษ
<laughs>
เอา บอกดิล่ะ
เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งน้องเรียกตาโทรหาไปคุณเบิ่งกันดู คน
อันเปิดโทรศัพท์ขึ้นแล้วกดโทรเลย
โอ้ยโทรศัพท์กับเปลี่ยนมาที่หนูหน่อยไปดูสิค่ะไปคุยกับพี่ตุ้ยค่ะไปนาริตะ ไปคุยค่ะไปคุย
อันนี้อ่ะ
ไปผู้ใดกดแล้วไปคุยไป เอาเอาเขินเขินเขิน มีคนเขินหนึ่งอัตราค่ะ
อันคือเอา
สวัสดีค่ะเรียกว่าพี่สวัสดีค่ะ
คือเอา
เบิ่งค่ะ
อันนี้หวานนี่หวานนี่หวาน
นาริตากดโทรเองเนี่ยเนี่ย
นี่เขาเราปะเนี่ย
โอ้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 ไม่ใหญ่เอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อลงลงลง เอา เห็นนะผู้เอาอยากบอกได้ป่ะเนี่ย ยัง
นั่งตักลูกนั่งตักนั่งตักพี่เคสค่ะ มันเขิน เออนั่งลงลูกเออนั่งลงนั่งรอนั่งรอเออนั่งเออเก่งมากค่ะอ่ะน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยเอาฟันลูกฟันฟันฟัน
เห็นป่ะเนี่ย
คุณค่ะคุณโทรหาโทรหาตุยนุยซะ
โทษแล้วว่าบอกไปละวันนี้ โทษแล้วว่าบอก
เขินโทรแล้วก็เขิน
เขิน
โอ้ย
โทษแล้วมาบอกนี่แม่ เร็ว
มาเลยค่ะใครเป็นคนโทรมาคุยเลยค่ะ ว้ายควักปากไปใช้ลูกไปคุยไปคุยไปคุย
เร็ว
ไปคุย
ส่งรูปไปนะ ผู้ลงหลักหารูปอยู่บ่ได้โพสต์เทีย นี่นะไม่ได้ เขิน
เขินเขินเอาเอาเอามานั่งตักปากให้ยังหวานไปคุยกับไอ้ตุยไปไป
มา
ไปคุยกับตุยหนุ่ยเด้อไป
มามา มาพี่มา
เขินไม่ใช่เขิน อ่ะนั่งลงค่ะลูกนั่งลงนั่งลงโอ้เก่งมากเลย
มาลงมา
เขินยิ้มสวย
อันนี้หันมาเบิ่งนี่มา เขิน
อีหยังลูก ไปหาพี่เคสไปหาพี่เคส
ยังมองนั่งอยู่เลยแต่ว่ายังว่าแล้วยังกลับไปนะนะ
ไปหาพี่เคสอ่ะ หาพี่เคส
มาเบิ่งนี่มา มา
นาริตะสาวแปะยิ้ม ป่าสิขั้นเขียวคนปาสิตีคนอยู่
มาเบิ่งนี่มา กดไปไป โอ้เขิน
เขินอหย่างลูก เอารองเท้า คนมันโทรหาไปมันถอดไปโซ่เด้อ อืม
ฮัลโหล
นี่ว่าซั่น
ฮัลโหล ฮัลโหลนาริตาฮัลโหล
นี่
เอาเกือบใส่หูเฉย
นี่
ส่งให้แล้วบ่
เออ
ส่งให้แล้วบ่
อืม
เออยิ้มเขายิ้มแน่ เขิน
เพิ่นไปแล้วสาวเขินสาวเขินเออ
เขินยัง โอ้ยจะเขินอีหยัง
ยิ้มได้ยังเนี่ย
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่ง เขินอ่ะยิ้มเอาไป
ห่วยว่าซั่น
เอาฮัลโหลฮัลโหล
โว้ยห่วยอหย่างลูกหึ
ฮัลโหล
นี่
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยเกลือมัน โอ้ยอย่ามาหัวดิ เอาอยากเบิ่งเอาอยากเบิ่งเบิ่งน้ำกันเอาเบิ่งน้ำกัน เฮ้ย เอา ได้ยินอยู่บ่น่ะ ฮะ ไม่มีของสาวเลย
โว้ย
อันนี้ของบ่เจ้าอันอยู่หัวเปียกอะแม่
ฮะ
ที่ว่าเราขายแล้วกิน
อืมไม่ใช่ของ คือไปกินบ่
ไปซื้อมากิน เอ้ยน่ากินเสียบอันพูดแล้วเฮ็ดซอยเราน่ะ
เอาสิฝากเสื้อพัดซีอิ๋วอยู่ สิไปอยู่บ่
ไปกับไปคือเดี๋ยวได้ปะ
โอ้ยอะไรหนูจะเฮ็ดลูกมันจะบาปมานี่ค่ะไม่ทำค่ะไม่ทำค่ะไม่ ไม่ทำค่ะหนูไม่ทำนะคะ
เอาเอา ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เออเอาอันมาไล่ขึ้นไปให้ยานเด้อ แล้วยังถามหาอยู่ เมื่อคืนยางขึ้นไปแล้วก็ถามหา
เราเคยเด็กมาได้หลายบอกเพื่อน
ไม่รู้ว่าได้ยักบาท
ผู้ใดได้ท่องวันไหนก็จะเห็นเขาโพสต์ท่องอยู่
บ่มีเด้
มาไล่ท่องไหมอะ
บ่มีเด้
อ๋อเขาเขาโพสต์ท่องสันพวกแอดมิน
แอดมินใด
แอดมินเขาอ่อนไผวะ เขาหน่อยมาวะ
บ่มีนะ
วะ
ผู้ใด เชื่อยัง โอ้บ่เห็นแล้วเนาะบ่ได้เบิ่ง
แม่นอยู่บ่หนู
แม่นอยู่
ไผได้
เออเอเตอร์
อ่าเห็นข้าวโพดทองอยู่ไหม
โอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ลูกลุกขึ้นค่ะเก่งที่สุดเลย
ย่างกับบ่เบิ่ง ย่างเหยียบไปเลยบ่เบิ่งเนาะ
คือ
ไอ้ไอ้อย่างไรนู่นอย่างไรอย่างไร
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะสวัสดีค่ะหนูสวัสดีค่ะลูก
มาขี่หลัง มา สวัสดีค่ะ
นาริตะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
มาขี่หลังมา
ย จุ๊บจุ๊บยิ้มค่ะยิ้ม